สวัสดีครับพบกับช่องบุหรี่นอกแอดสิงห์รีวิวนะครับ วันนี้นะครับแอดสิงห์นำตัว denver นะครับ denver มารีวิวนะครับ บุหรี่ denver นะครับก็ทำออกมานะครับเป็นขนาดมวนเล็กนะครับก็คือมวน เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับขนาดมวนใหญ่นะครับก็ยังไม่มีออกมาให้เห็นนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือเป็น denver บลูเบอรี่นะครับตัวกลิ่นของตัว denver นะครับก็จะมีกลิ่นของตัวบลูเบอรี่นะครับกลิ่นของตัวมะม่วงนะครับแล้วก็กลิ่นตัวแอปเปิลไอซ์นะครับหลังจากทำคลิปนี้เสร็จนะครับแอดจะมารีวิวตัวที่เหลือให้นะครับ เอามาดูการรีวิวของตัวบุหรี่ denver นะครับบลูเบอรี่นะครับหน้าซองนะครับก็จะเป็นซองสีขาวนะครับเป็นซองแข็งนะครับ มุมนะครับมุมโค้งนะครับมุมไม่มีความคมนะครับมุมโค้ง ด้านหน้านะครับก็จะมีเป็นรูปเม็ดบีบนะครับเป็นสีม่วงนะครับแล้วก็มี ขอบขอบด้านข้างนะครับเป็นสีม่วงเหมือนกันนะครับ ตัวซองนะครับจะมีลวดลายนะครับลวดลายนะครับเห็นไหมนะครับจะมีลวดลายอยู่นะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับก็จะเขียนว่าเป็นตัวพรีเมียมนะครับจากอเมริกันนะครับ ข้างซองนะครับตรงนี้ก็จะมีบอกยี่สิบมวนนะครับข้างๆนะครับก็จะมีบอกเป็นตัวทามาด้วยนะครับให้ทามาสามนะครับนิโคตินนะครับมา ศูนย์จุดสาม นะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเหมือนด้านหน้าเลยนะครับด้านหลังด้านหน้าเหมือนกันนะครับด้านข้างนะครับก็จะมีเป็นตัวบาร์โค้ดนะครับไว้สแกนตรวจสอบนะครับว่าสินค้าของแท้ของปลอมนะครับสามารถสแกนตรวจตรงนี้ได้เลยนะครับก็มีบาร์โค้ดให้นะครับแล้วก็ข้างๆนะครับเขียนว่า in ยู เอ อี นะครับก็ประมาณนะครับอันนี้คือตัวซองนะครับของตัว Denver Blueberry นะครับ อันด้านในนะครับของตัวซองนะครับจะให้ฟอยล์เป็นสีม่วงมานะครับหน้าฟอยล์นะครับก็เป็นหน้าฟอยล์ของตัว พุชนะครับอ่าเป็นยี่ห้อของตัวพุชนะครับตัว Denver ตัวนี้นะครับเป็นขนาดมวน เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับไม่ใช่ขนาดมวนใหญ่นะครับเป็นมวนเล็กนะครับ เจ็ดจุดหนึ่ง ให้มา ยี่สิบ มวนนะครับก็มีปุ่มเม็ดบีบนะครับมีหนึ่งปุ่มนะครับอยู่ตรงนี้นะครับหนึ่งปุ่มแล้วก็ตัวก้นกรองนะครับเป็นก้นกรองขาวนะครับมีลวดลายนะครับของตัวก้นกรองนะครับคล้ายตัวหน้าซองนะครับจะมีลวดลายอยู่ด้วยนึงนะครับมองเห็นยากนิดนึงนะครับแต่มีลวดลายแบบนี้เลยนะครับเหมือนตัวก้นกรองเลยแล้วก็เขียนว่า Denver นะครับตัวม้วนนะครับมีความแน่นนะครับรอยยับนะครับไม่มีให้เห็นเลยนะครับ ม้วนแน่นนะครับตัวกลิ่นใบยานะครับก็ไม่แรงนะครับตัวก้นกรองนะครับเป็นก้นกรองแบบนิ่มนะครับก้นกรองแบบนิ่มอ่าเดี๋ยวมาดูเม็ดบีบนะครับเม็ดบีบว่าเขาค่อยมาเป็นเม็ดขนาดเท่าไหร่นะครับอ่านี่คือตัวเม็ดนะครับเม็ดบีบของตัวบลูเบอรี่นะครับ เป็นเม็ดสีน้ำเงินนะครับเป็นเม็ดขนาดใหญ่ด้วยนะครับเป็นเม็ดขนาดใหญ่มากอ่านี่นะครับ นี่เลยนะครับเป็นเม็ดขนาดใหญ่เป็นแบบนี้นะครับรสชาตินะครับเจี๊ยบได้ลองนะครับก็เป็นบุหรี่สายเย็นนะครับความเย็นนะครับก็อยู่ที่ประมาณแปดเต็มสิบนะครับจะออกไม่เย็นจัดนะครับเป็นเย็นก็ กลางไปหามากนะครับแล้วก็ตัวใบยานะครับมีกลิ่นหอมนะครับพร้อมตัวเม็ดบลูเบอร์รี่นะครับเม็ดบลูเบอร์รี่เขาเป็นเม็ดขนาดใหญ่นะครับให้กลิ่นของตัวเม็ดบลูเบอร์รี่มาชัดนะครับแอดกดปุ่มเลยนะครับได้กลิ่นของตัวเม็ดบลูเบอร์รี่ออกไปนะครับจะเป็นเม็ดขนาดใหญ่นะครับก็เป็นบุหรี่อีกหนึ่งตัวนะครับที่ให้กลิ่นของตัวบลูเบอร์รี่มาชัดมากนะครับแล้วก็พร้อมกับความสดชื่นนะครับที่ได้ลองมานะครับการละลายของตัวยานะครับละลายช้านะครับใบยาแน่นนะครับตัวก้นกรองนะครับก็ให้มายาวนะครับตกกรองธรรมดาดีนะครับโดยรวมนะครับก็คือบุหรี่ denver ด้วยนะครับก็เป็นบุหรี่สายเย็นนะครับเย็นกลางออกไปหามากแล้วกันนะครับกลิ่นของตัวบลูเบอร์รี่ให้มาชัดมากๆนะครับตัวกลิ่นของตัวบลูเบอร์รี่นะครับก็มีออกมาแล้วหลายตัวนะครับแต่กลิ่นของตัว denver นะครับแอดจะให้เป็นอันดับต้นๆเลยนะครับเพราะว่ากลิ่นของตัวบลูเบอร์รี่เขานะครับเป็นขนาดเม็ดใหญ่นะครับมีแค่เม็ดเดียวนะครับแต่ให้ความหอมสดชื่นมาเต็มนะครับใครอยากจะลองนะครับบุหรี่ denver บลูเบอร์รี่นะครับตัวนี้นะครับแอดขายอยู่ carton ละสามร้อยสี่สิบบาทนะครับราคาซองก็มีนะครับตกซองละห้าสิบบาทนะครับตัว denver กลิ่นบลูเบอร์รี่ตัวนี้นะครับแอดคิดว่านะครับเป็นกลิ่นที่ให้มาชัดที่สุดเลยนะครับที่แอดได้เคยลองมานะครับใครอยากลองนะครับใครไม่เชื่อแอดนะครับก็ลองสั่งดูนะครับใครไม่ชอบใจนะครับไม่ถูกใจเอามาคืนได้เลยนะครับตัวนี้แอดรับประกันความสดชื่นนะครับแล้วก็ของกลิ่นของตัวบลูเบอร์รี่นะครับให้มาเต็มจริงๆนะครับมาดูคะแนนนะครับของตัวซองนะครับตัวซองแอดให้คะแนนนะครับรูปตัวซองอยู่ที่ สามจุดห้า แล้วกันนะครับเพราะว่าหน้าซองนะครับจะมีลวดลายมาไม่ค่อยชัดนะครับเป็นซองสีขาวนะครับก็โลโก้เขียนว่า denver เป็นอักษรสีดำนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับแต่จะมีบอกตัวทานะครับให้มานิโคตินให้มานะครับแล้วก็มีจำนวนของตัวมวลนะครับที่บอกมานะครับก็ให้ไป สามจุดห้า นะครับคะแนนของตัวมวลนะครับตัวมวลนะครับแอดถูกใจนะครับตัวมวลแอดให้คะแนนของตัวมวลอยู่ที่ สี่จุดห้า นะครับเพราะว่าตัวมวลนะครับทำมาได้ดีจริงๆนะครับเมื่อมีความแน่นนะครับของตัวใบยานะครับกลิ่นใบยาไม่ฉุนนะครับตัวกรองก็ให้มาขนาดยาวนะครับมีความนิ่มนะครับไม่แข็งกระด้างเกินไปมาดูโดยรวมนะครับของตัวบุหรี่ denver นะครับของตัวบลูเบอรี่นะครับแอดถูกใจนะครับตัวนี้แอดให้คะแนนรวมไป สี่จุดห้า นะครับเต็มห้านะครับแอดให้ สี่จุดห้า เลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ให้มาเม็ดเดียวจริงๆแต่กลิ่นให้มาชัดมากๆนะครับเป็นเม็ดขนาดใหญ่กว่าเม็ดตัวรุ่นอื่นๆด้วยนะครับใครอยากลองนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับใครอยากแอดรีวิวตัวไหนเพิ่มเติมนะครับก็ทักมาคอมเมนต์จากใต้คลิปได้เลยนะครับตัวไหนที่แอดมีนะครับแอดก็จะมารีวิวให้เรื่อยๆนะครับช่วงนี้ก็ยุ่งๆหน่อยนะครับก็จะมาทำคลิปให้เรื่อยๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับของช่องบุหรี่นอกแอดสิงห์รีวิวด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้แอดสิงห์ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ